เอาไหม ฝากด้วยนะ
กล้าฝากโอ้
ไม่มันยาวอะ เอายาวเลยเอา
ไม่ได้ก็จะไปเหมือนเดิมนั่นแหละ
ยืนอย่ากินที่ได้ไหม
งงไปหมด
ตัวเล็กหน่อย
อุ้ยแต่ละ อ่ะเริ่มค่ะ
ครับผม
อ่ะถามถึงเรื่องเรื่องนี้ก่อนเล่นรับบทเป็นอะไรคะ
เรื่องนี้ก่อนครับ
อืม
ครับผมก็ในละครเรื่องโทนรับบทเป็นโทนครับผม
ค่ะ
ก็เป็นคนที่แบบว่าเอ่อ ชอบประกวดร้องเพลงเป็นเด็กวัดที่แบบค่อนข้างจะเอ่อ รักเรื่องการร้องเพลงแล้วก็แบบว่ามีงานประกวดร้องเพลงที่ไหนเราก็จะไปตลอดเวลาเลยครับผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะแก่นๆนิดนึงแต่ว่าเป็นคนแบบว่ารักเพื่อนครับผม
อืม แล้ว
แสดงนี้ คือต้องใช้เรื่องเพลงด้วยเรื่องนี้
โอ้แน่นอนครับผมก็เป็นละครเพลงก็ค่อนข้างจะหนักนิดหนึ่งเพราะว่าเอ่อ เป็นละครเพลงลูกทุ่งด้วย
อืม
ก็ค่อนข้างจะต้องแบบทำการบ้านเยอะแล้วก็ต้องไปเรียนเรื่องการร้องเพลง
อืม
ครับผมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหนักใจแต่ว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่ต้องร้องเพลงเพราะว่ายังมีน้องทับทิมแล้วก็ตัวละครอีกหลายๆคนที่ต้องร้องเพลงด้วยเพราะว่าเอ่อความสนุกของละครเรื่องนี้ค่อนข้างจะอยู่ที่เนื้อหาแล้วก็เรื่องการร้องเพลงครับ
แล้วเราร้องเพลงได้ไหม
อืมส่วนตัวชอบลอง
<chuckles> มี
ลูกทุ่งอะหนักอะครับผมครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือไม่ก็ไม่ยากหรอกถ้าเราแบบมีพื้นฐานเรื่องการร้องเพลงอยู่แล้วแล้วก็ผมก็ก็เคยแบบว่าเรียนร้องเพลงมาบ้างตอนประกวดมาอะไรเงี้ยครับก็แต่ว่าได้ได้
ค่ะ เออ
นักร้องอย่างพี่ยิ่งยงเนี่ยมาร่วมแสดงด้วยในเรื่องนี้ผมว่าครูเพลงเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเราอยู่แล้วก็น่าจะ ได้คำแนะนำดีๆจากพี่ยิ่งยงครับ
กว่าจะเข้าที่เข้าทางใช้เวลานานเนาะ
โอ้นานแน่นอนครับผมก็วันนี้ก็มาบวงสรวงก็คิดว่าน่าจะเปิดกล้องเร็วๆนี้แล้วแหละแต่ว่าคือต้องเตรียมความพร้อมกันนิดหนึ่งเรื่องการเอ่อเรียนร้องเพลงเอ่อ ดูเรื่องบทอะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างจะจะต้องมาทำการบ้านกันหน่อยครับผม
อืมเรื่องนี้มาเจอทัพทีมอีกแล้วค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ก็ดีนะครับก็เหมือนกับว่าเราทำงานง่ายขึ้นเพราะว่าเป็น <laughs> จริงเหรอก็แบบว่าได้ทำงานง่ายขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อ เหมือนทันกันในเรื่องการเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วก็มีนักแสดงอีก มาก มากมายเลยหลายคนเลยแล้วก็มีนักแสดงที่แบบเคยร่วมงานกันมาอยู่แล้วก็ค่อนข้างจะแบบว่าเอ่ออยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่าเรื่องโทนเนี่ยคือถ้าเป็นเวอร์ชันก่อนหน้านี้คือค่อนข้างจะดังมากแล้วก็พอมาเป็นละครเนี่ยค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ
อืม
หนักใจอยู่พอสมควรครับผมผมก็อยากจะให้ละครออกมาดีแล้วก็ไม่อยากจะเป็น เป็นเหมือนเป็น เป็นจุดอ่อนของของคนอื่นเขาอะไรเงี้ยแค่ชื่อเรื่องโทนผมรับบทเป็นโทนผมก็อืมนะครับก็จะหนักแล้วครับผมแต่ก็จะทำให้มันดีที่สุดแหละครับ ครับผม
วันนี้พูดไม่ค่อยชัดพี่ออฟไปทำอะไรมาคะ
ดัดฟันดัดฟัน
อ่า
เออ
ครับผมแต่เออไปดัดฟันมาครั้งก่อนที่เจอก็ดัดข้างบน
อ่า
เอ่อฟันบนดัดดัดข้างใน
จ้ะ
ครับผมฟันล่างก็ดัดดัดข้างล่าง
อ๋
ครับผมจริงๆ
อ่าแล้วอย่างนี้
อ
แล้ว
ไม่มีผลกับการร้องเพลง
เออมีเออร้องเพลง
จริงๆพูด ไม่ครับ ไม่ครับผมเวลาถ้าร้องเพลงเนี่ยผมว่าเรายิ่งเน้นคำมากขึ้นชัดถ้อยชัดคำนี่ผมก็พยายามพูดนี่ก็เข้าจะสี่เดือนแล้วครับจะสี่เดือนแล้วก็ผู้ใหญ่เขาก็อยากให้เราดัดฟันให้ดูแบบสุขภาพดีขึ้นอะไรเงี้ยก็ก็โอเคผมก็ยินดีครับผม
อืม
ครับ
อ่ะถามถึงความเรื่องความรักนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็อืมอยู่ไม่มีอะไรที่แบบคืบหน้า
อืม
คือยังแบบเรื่อยๆแล้วก็ยังทำงานอยู่ก็
อืม
ก็ประคองนี้ไว้ครับผมก็ไม่มีอะไรใหม่
มัน มันมีข่าวมาว่าแบบความรักเราเริ่มระหองระแหงกันกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆผมว่าพี่ๆสื่อไม่ค่อยได้เจอผมมากกว่าที่ว่าไม่ได้อัปเดตเรื่องเรื่องแบบนี้มากกว่าก็ส่วนใหญ่ผมก็ยังรับงานต่างจังหวัดเสียส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยแบบว่าได้เจอพี่ๆสื่อมวลชนใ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 นกรุงเทพสักเท่าไรก็ยังเหมือนเดิมครับก็ยังโอเคแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปตอนนี้ก็ละครสามเรื่องอีกแล้วก็ต้องลุยกับงานครับ
อืม
มีผลไหมครับงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยทำให้เวลาเจอกันน้อยลง
ไม่ครับ เอ่อน้อยลงก็ไม่ไม่ไม่มีผลอะไรครับผมเพราะว่าเอ่อเราอยากจะแบบโฟกัสเรื่องงานถ้าเกิดมันมีผลก็น่าจะมีผลตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าช่วงที่เริ่มเปิดใจเริ่มคุยกันผมก็ถ่ายละครค่อนข้างจะหนักพอสมควร
แสดงว่าตรงนี้เขาก็เข้าใจเรา
ใช่ครับผม
อืมก็ยังเจอกันอยู่ในร้านกาแฟของเราเนาะ
ก็ยังเจอบ้างครับผมเพราะช่วงนี้ก็ก็ไม่ค่อยได้เข้าสักเท่าไรแล้วก็สภาพอากาศตอนนี้มันไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นใจกับสำหรับคนที่ทำธุรกิจเรื่องเรื่องร้านกาแฟอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ก็ลูกค้าก็มาได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากเจออะไรเงี้ยเอ่อพี่ที่เขาชงกาแฟที่ร้านก็อาจจะโทรตามผมอะไรเงี้ยว่าเฮ้ยว่างเปล่าน้องออฟว่างเปล่ามีแฟนละครมีเอ่อคนอยากจะเจออะไรเงี้ยก็ก็มาก็มาครับ
จริงๆเขาได้แอบมีน้อยใจหรืออะไรเงี้ยบ้างไหมเพราะก็ไม่ค่อยได้เจอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรา
เอ่อน้อยใจไม่ครับเพราะว่าเอ่ออย่างมากก็คุยกันบีบีคุยกันอืมอย่างผมอยู่กองถ่ายหรืออยู่ต่างจังหวัดเอ่อก็ก็บีบีคุยกัน
อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้มีแฟน ๆ ไปร้านเขาบ้างอะไร เขาก็โอเคใช่ไหมคะกับการที่เจอ
โอ้ถ้าถ้าถ้าเขาไม่โอเคก็คงลำบากครับ
อืม
เพราะแฟนละครเยอะแล้วก็แฟนคลับเยอะมากที่แวะเวียนไปเรื่อยๆพอรู้ว่าเป็นร้านกาแฟออฟแล้วก็แบบเขาอยากจะเจอแล้วก็อยากจะชิมกาแฟอยากจะไปกินเค้กที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
อืมก็กลัว
แต่ถ้าเราว่างนี่เราก็เข้าไปตลอด
เข้าตลอดครับเข้าตลอดครับคือเราอยากจะเอาตัวเราเข้าไปเต็มตัวครับในเรื่องการทำธุรกิจครับผมแต่ถ้ามีโอกาสผมก็อยากจะขยายตัวให้ให้แบบว่าดูกว้างขึ้นดูดูใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงศึกษาในการทำธุรกิจไปก่อนเพราะว่าเป็นธุรกิจแรกที่รู้สึกว่าเอ่อใหญ่แล้วก็ดูดูโอเคที่สุดที่ทำมาครับ
มีเล็งๆไว้เปิดไว้ที่ไหนไหม
เอ่อผมอยากจริงๆผมบอกตรงผมอยากให้แบบอยู่ในห้างมากกว่า
เล็งๆไว้
อืม
แต่ว่าของแบบนี้ต้องใช้เวลาแล้วก็ให้คนค่อนข้างติดในรสชาติกาแฟของเราก่อนก็ตอนนี้ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆแหละครับรสชาติกาแฟคนชิมก็แบบโอเคขึ้นแล้วแบบว่าเออรสชาติกาแฟคงที่แล้วนะโอเคได้มาตรฐานขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ร้านอยู่แถวไหนนะคะ อัปเดต
ร้านกาแฟอยู่ตรงเอ่อแยกรัชดาลาดพร้าวครับผมก็ใกล้ๆกับตึกโอลิมเปียก่อนถึงตึกโอลิมเปียก็อยู่ในร้านเอ่อ มิราจออดิโอ ใครผ่านแถวนั้นก็แวะไปได้ครับ
ชื่อร้านว่า
ชื่อร้าน ออฟ Coffee by ชนะพลครับ
อืมก็คือหุ้นกับเขาสองคนป่ะคะ
ครับผม ก็มีส่วนครับผม ใช่ครับผมก็จริง
วางราก
ๆ แล้วคือผมอยากให้เขาเข้าไปดูด้วยในเวลาผมไม่ว่าง ก็จะแบบว่าหมุนกัน
อ่า
เอ่อ ก็จะมีผู้จัดการผม มีพี่เบิร์ดเข้าไปช่วยดูแล ก็ส่วนหนึ่งก็ถ้าผมว่างผมก็จะไป
เหมือนวางรากฐานร่วมกันด้วยหรือเปล่าคะ?
ครับผม อ้าว No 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 ครับ
<chuckles>
No ครับ
ธุรกิจร่วมกัน
จริง ๆ แล้วคือของพวกเนี้ยคือเป็น เป็นการแบบอยากทำอะไร จริง ๆ ร้านกาแฟเนี่ยเป็นความฝันของใครหลาย ๆ คนนะครับ ถามดาราทุกคนก็บอก "เฮ้ย เปิดร้านกาแฟเหรอ อยากทำ อา อยากทำ อยากแบบมีธุรกิจร้านกาแฟไว้นั่งคุย ไว้แบบว่าเจอเพื่อนเจอแฟนคลับ" อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นโอกาสดีของผม ผมก็อยากจะแบบให้มันอยู่ได้นานที่สุด ไม่อยากจะให้แบบมันจบลงง่าย ๆ ในเรื่องการทำกาแฟอย่างเงี้ย
เหมือนกับเราเลือกคนที่ไว้ใจด้วยทำธุรกิจ
ใช่ครับผม แล้วก็คนที่ชงกาแฟคือสำคัญมาก คือกว่าผมจะแบบได้พี่คนนี้มา คือต้องให้เขาเรียนทำกาแฟ แล้วก็พัฒนาฝีมือมาเรื่อย ๆ ผมเป็นคนให้โอกาสคนอยู่แล้วครับผม ถึงแม้ว่าช่วงแรก ๆ กาแฟค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไร แต่ตอนนี้คือโอเคขึ้นเรื่อย ๆ แล้วก็คือมีคนติดในรสชาติกาแฟของพี่เขา
แต่แต่บางคนเขาก็แบบไม่อยากทำธุรกิจอะไรกับแฟนหรืออะไรเงี้ยเพราะกลัวจะมีปัญหาตามมาได้แล้วนี้ยิ่งมีข่าว
ครับผม อันนี้มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับผม ก็แค่แบ่งส่วนกันเฉย ๆ ว่า เออ ทำดูนู่นดูนั่นครับผม ก็ไปเรื่อย ๆ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย คือเรื่องพวกเนี้ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแฟนกันแล้ว ถึงแม้ว่าอะไรก็ คือการทำธุรกิจ มันคือการทำธุรกิจ มันแบ่งแยกอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งถ้าวันหนึ่งหรืออะไรก็เกิดขึ้นก็ตาม ร้านกาแฟ ออฟ Coffee by ชนะพล ก็ยังอยู่ครับ
อืมจริงๆแล้วเคยทะเลาะกันหรืออะไรเรื่องธุรกิจหรือว่าเรื่องอะไรยังไงเรื่องอื่นอะไร
ครับ ไม่อะ ไม่ครับผม จริง ๆ แล้วคือตอนนี้ผม ผมโฟกัสในเรื่องธุรกิจ แล้วก็เรื่องงาน
ค่ะ
น้อยมาก น้อยมาก น้อยมากที่จะแบบว่ามา ส่วนใหญ่จะเป็นการแก้ปัญหามากกว่า แต่ผมก็พยายามเข้าไปดูด้วยตัวเองเยอะขึ้น แล้วก็พยายามศึกษา เพราะว่าถ้าเราเปิดสาขา สอง หรือสาขา สาม หรือมีแฟรนไชส์ขึ้นมา เราไม่รู้อะไรเลย เราจะแบบจะทำธุรกิจไปเพื่ออะไรแต่นี่เราทำเพื่อการศึกษา
อืม
แล้วก็เพื่อที่ให้มันโตขึ้นเรื่อย ๆ ครับ ครับผม
อ่าเนาะอ่ะสุดท้ายฝากละครนิดนึงค่ะ
ละครฝากละครฝากละคร
ครับผม ก็ฝากละครเรื่องโทนด้วยนะครับผม ก็เป็นละครที่ เอ่อ ทุกคนเนี่ยตั้งใจมาก แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองฟังดาราหลาย ๆ คนที่ เอ่อ แฟน ๆ ละครไม่เคยเห็นว่าดาราคนนี้ร้องเพลง แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะกดดันสำหรับออฟด้วยนะครับผม ก็เป็นบทบาทสำหรับใหม่ ๆ ก็อยากจะฝากละครเรื่องโทนไว้ด้วยครับ
ได้ฟังออฟร้องเพลงแน่นอน
ครับผม ได้ฟังแน่นอนครับผม ครับผม <chuckles> ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณ
ได้จ้ะ
แบ่งกันเดี๋ยวกูแกะ